สวัสดีครับ วันนี้พาชม Power จากร้าน Mix Music บุรีรัมย์นะครับผม Power Amp นะครับผมตอนนี้ Power Amp มือสองนะครับผม เดี๋ยวพาชม คร่าวๆก่อนนะครับผมรอติดตามนะครับจากช่อง YouTube นะครับ Power Amp มือสองนะครับผมจากร้าน Mix Music บุรีรัมย์นะครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผมร้าน Mix Music บุรีรัมย์นะครับผม ใครสนใจตัวไหนก็ สอบถามมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะลงราคาให้อีกทีนะครับผมวันนี้มาให้ชม คร่าวๆก่อนนะครับผม Power Amp มือสองครับผม มากกว่า ประมาณ สี่สิบ แท่นนะครับ ตอนนี้ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์ครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สอง ห้า หก หนึ่ง สาม สอง สอง ครับ สวัสดีครับ